การจัดประสบการณ์ หน่วย อากาศ ระดับชั้นอนุบาล 2 โดยนางสาวศิรัตน์ โพธิ์เปี่ยม โรงเรียนเมืองสุพรรณบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้เรากล่าวทักทายคำว่าสวัสดี สวัสดีคือคำทักทายของไทยมาตั้งแต่โบราณ ปู่ย่าตายายสืบสานคำทักทายนั้นพูดว่าสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแคทอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแคทก็มีกิจกรรมศิลปะสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆอยากทำไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกัน เด็กๆลองสังเกตข้างๆครูแคทสิคะว่ามีอะไรอยู่ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกลองดูสิว่าข้างๆครูแคทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ากังหันลมนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าเจ้ากังหันลมเนี่ยนอกจากจะพัดได้แล้ว ก็ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกด้วย เวลาที่ลมมากระทบกับใบพัดนะคะ ก็จะทำให้เกิดการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่งไฟฟ้านะคะก็เป็นพลังงานที่เราใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เด็กๆอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการทำกังหันลมจากกระดาษทำยังไง งั้นเราไปทำกันเลยค่ะ
วัสดุและอุปกรณ์ 1. กาวสองหน้า 2. เข็มหมุด 3. กระดาษแข็งตัดรูปวงกลม 4. กรรไกร 5. หลอดหรือดินสอก็ได้ค่ะ 6. กระดาษขนาด 15 x 15 เซนติเมตร
วิธีการทำ ตัดกระดาษขนาด 15 x 15 เซนติเมตร ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ จากนั้นพับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม2ครั้ง คลี่กระดาษออกนะคะ จากนั้นใช้กรรไกรตัดตามรอยพับทั้ง4มุม โดยที่ไม่ให้ขาดนะคะ ในขั้นตอนนี้เด็กๆต้องระมัดระวังในการใช้กรรไกรนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ใช้กาวสองหน้าติดไว้ตรงกลางของกระดาษค่ะ จากนั้นจับมุมกระดาษด้านซ้ายล่างนะคะ ขึ้นมาติดตรงกลางค่ะ ติดให้ครบทั้ง4มุมเลยนะคะ ถ้าติดไม่พอนะคะ สามารถนำกาวสองหน้ามาติดเพิ่มได้ค่ะ เมื่อติดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำกระดาษแข็งรูปวงกลมที่ตัดไว้นะคะ มาติดไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นใช้เข็มหมุดเจาะลงไปตรงกลางของกังหันลมนะคะ แต่ในขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะ เมื่อเจาะเสร็จแล้วให้นำกังหันลมที่มีเข็มหมุดเจาะอยู่นะคะ ไปเจาะลงบนหลอดหรือบนดินสอนั่นเองค่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยงอเข็มหมุด แล้วใช้เทปกาวหรือแล็กซีนนะคะ ติดด้านหลังของเข็มหมุดให้เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กังหันลมจากกระดาษแล้วค่ะ เด็กๆเอาไปเล่นกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กังหันลมที่คุณครูแคทสอนให้ทำเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ วันนี้คุณครูแคทก็ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ